ก็เราก็ได้แฟนฝรั่งมาหลายปีแล้วนะ แต่ว่า อ่า วันนั้นเราไปเดินห้างใช่ไหม ผ่านคลินิกเสริมความงาม ก็จะมีเจ้าหน้าที่เขามาขายคอร์สความงามอะนะอืมแล้วเราก็หน้าตาบ้านๆหน้าตาธรรมชาติ เบ้าหน้าก็ธรรมชาติยังไม่ผ่านการศัลยศัลศัลยกรรมแต่อย่างใดนะคะเราก็เดินผ่านพนักงานก็เรียกเราเว้ยเรียกเราไปคุย ก็พยายามจะขายคอร์สความงามนั่นแหละ อืมเขาทักเราว่าไงรู้ปะเขาทักเราว่าเนี่ยพี่คุณพี่หน้าโทรมมากเลย หน้าดำคล้ำเครียดมากเลย สนใจอ่าเสริมความงามกับเราไหมคะ เราก็คิดเราก็เลยตอบตอบนางไปว่า โอ้ยโทรมๆเครียดหน้าโทรมๆดำๆแบบนี้แหละฝรั่งชอบ อืม หน้าพี่จะเป็นยังไงมันก็ไม่เป็นไรหรอกขอให้แฟนพี่ชอบก็พอแล้ว อืม นางก็เลย โอ้พี่มีแฟนฝรั่งเหรอ ติดต่อให้หนูหน่อยว่าซ่าน